สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาออกหมายนะครับ นี่ก็มาหมายที่นางล้านหนองปลาไหลนะครับ วันนี้มีเวลาว่างครับวันนี้ผมมากับกันมา ตอนเก้าโมงนะครับ มาถึงนี่กับตอนนี้ก็สิบโมงแล้วนะครับ ก็ลงเบ็ดไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ลงเบ็ดไปห้ากันนะครับ วันนี้ก็มาตัวไอ้น้องมอดนะครับ นี่น้องมอด แล้วก็น้องนุยนะครับ นี่มา มาสามคนนะครับ
มึงแปลได้เขาบอกโหนุ่ยไหน นุ่ยแปลด้วย
นี่ครับ
เดี๋ยวโทรหาเดียว
นุยเมืองแปรครับ อันนี้ผมและนุยเมืองนาน <laughs> วันนี้ก็มาลองพอนะครับ น้องปลาไหลตัวนี้ก็ปลากินยากน้อยนะครับ มันใครกินเบ็ดตัวใด มาลองพอนะครับ ว่าวันนี้เขาจะมีตัวปลากลับบ้านไปกี่ตัวนะครับ ตอนแรงๆนะครับ หัวจะเหี่ยวก็ บรรยากาศตอนนี้ก็ฮ้อนนะครับ ถึงแต่ว่าเนี่ยมีฝนตกไปนะครับ ก็คือ ก็น้ำอาจจะขึ้นเล็กเล็กน้อยนะครับ ปลามะฮูจะมาก็กินก็วันนี้ จะให้พอบรรยากาศรอบๆนะครับรอบหมายวันนี้นะครับ นี่ครับ หมายเดิมที่ผมเคยมา เมื่อสองสามเดือนก่อนนะครับนี่ครับ ผมไม่ได้มาประมาณสองเดือนแล้ว นี่ครับเบสผมลงห้ากันนี่ ก็น้องเขาลงสามกันหน่วยสี่กัน เดี๋ยวพอติด ติดอยู่
อ๋อเหยื่อมันเนี่ย
โอ้
โดจ้ะ
ดูอ่ะดูดูด้วยครับ อยู่อ่ะดูดูอ่ะ
หมอ ตักเกิดมา เนี่ยตัก
มีปลานิล มาแล้ว
โอ้ยงามงามงาม โอ้ย
เยี่ยมมาแล้วครับโอ้โห
โล โลไปมัน
นี่ครับ ปลานิล มาแล้วประมาณเขา นี่ครับปลานิลตัวเล็ก ใส่งามๆ
หมด ติด
รู้ทีก้าไอ้นี่มันขายเบรกมาได้ไง
ติดนี่หรอ
เฮ้ยหิน มาแล้วครับ
โอ้ทับทิมเหรอ
นั่นสาวคนนึง
สมพูต้องเลย
ไหนก็มีไหม
อ้าย
ตอบกับใครดี
นิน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 โอ้ยไงวะเกมนี่
เออ สองโล
ไอ้ปลา
เออ หิน
ในจอมันตัดแล้วไป
มันถึงดับ
ต้นไม้ก่อน
บอมันมัน
เอาไปถ่ายไว้ยังไง
เฮ้ย ตอบกับ เรื่องป่ามันหมูดี <laughs> ป่ามันฮักหมุนใช้
นี่แน่นะ
ไว้ให้มันวิ่งเลย ใส่โหลใส่โหล้
โอ ยโลไป ว้าว ของแต่ครับ
เอ้ย
อ้าย
ไอ้สองอ่ะ
สองมันเนาะ
สอง
อ้าย ตบทึกเลย ตบตบตบโอ้
แดง
เกหันเนี่ยนี่
นี่ครับ รุดพอดีเลย
อะไรจอมันดับนะ
นี่ครับ ได้สอง อันนี้ครับมันมัน
สองไปมันเนาะ
นี่ครับ มาแล้ว ถ่ายหูปโทรศัพท์เลยจู้เขา มามา โทรศัพท์มาถ่ายหูปนานาครับวันนี้เขาก็ได้มาสองตัวครับอันนี้ติดติดกันเลย ตัวหนึ่งได้สองโลกว่านะครับ น่าจะใส่ถึงสองอยู่ ตัวยังไงยังฟุกอ่ะ กินเบ็ดตีบดีด้วยนะครับเบ็ดนั่นมันเปิดเบรกมาได้นะครับ เบรกบดีเพราะว่าฝาที่เขาจะหมุนเบรกมันหักนะครับ ผมนึกว่าจะไม่ได้ตัวละ กินแห้งอยู่นะครับ แบบ ดึงดึงนี่กลัวมันรุดกลัวมันรุดปากนะครับดีมกล้องกล้องแน่นอยู่นะครับ จะได้วันนี้เขาก็มีตัวละ ฝีนี้มินิหมายที่ดีนะครับ วันนี้หมาน้องละ เดี๋ยวเขาพอ <coughs> ตอนบ่ายนะครับ ว่าจะ มีเข้ามาทำก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อุ่นใจละมีป่ากลับบ้านละ ครับเดี๋ยวติดตามนะครับ ถ่ายย้อนกะ นี่ก็อือ นี่ก็ โอ้นี่โอ้
โอ้
รุดโหงัดแต่งัดว่ะ
ว่ามันติดอย่างหัวเว้ย
กะ ปานินกะ บ่ติดกะมันมีอย่างติดนะ ตัวงัดล่ำตัวบ่ปล่อยเบรกเห็นหน่อย ป่านะใหญ่อยู่กี้ มันดึงกึกเอากะเมื่อกี้
เอาละไหลมาแล้วเดี๋ยวมันต้องไหลมานี่แน่นอนเนาะ เตรียมตัวแล้ว
นี่ครับน้ำมอ ผาดไปแล้วครับ บ้านกับสะโดกาบนะ เช็คโน้ตดวงเบ็ดหายก็บ่หายที่ว่าป่าอ่ะ มันบ่จะกล้องถ้ามันกล้องคือกล้องแล้ว มันจะมีกล้องแล้วเขาว่าเขาดึงโคออกหมดละ โอ้ผาดไปครับน้ำมด เอาไหมเอาไหม
ของผมแล้วครับนั่นเลยครับ
อืม
แม่นก็ท้ายแล้ว
<laughs> ปติด ติดเศร้า ว้าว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 
ล้มครับ
เอาว้าว
เอาไปเลยก้นนี่เลย
โอ้
ติดอยู่ติดอยู่
ฮะ
สายมันดีดออกเก้
เออนั่น เสียดายครับเสียดาย <laughs> เบสบ่ใครดี ตั้งหลอกไว้บทวงครับมันก็เลย วัดมาแล้วสายมันปุ่งออก รุดออก
ดีจะได้ปะ
พูดออกเก้
มันปูออกไงมันกล้องหมดแน่นไงฟิตหน้าหลอกแล้วมันรุดออกฟิตหน้าหลอกหมดแน่น
อ๋อ
ครับหน้าหมอดปิดหน้าหลอกหมดแน่นนะครับ
หลอกไปวัด
เวลาดึงก็เลยรุดออกไปเลย
หลอกไปวัด
ไปวัด ไปวัดก็
ไปวัดมา
<laughs>
แกนไปแกน
นี่ครับ วืดไปสามสี่เตียละ น้ำมด นะครับเดี๋ยวรอรอบหน้าครับแก้ตัวทำไม นี่ครับ ที่กล้องบอกใครดีครับตอนได้ถ่ายมาแล้วครับตาหนุ่ยแต้มเหล็ก
เงียบดีๆนะ
ยุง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 เบาสักเตีย <laughs>
โอ
สี่
้ ใจเย็นกัน มีบทจางเอาผ้าด้วยกูวะ
นั่นนะกีบใส่ปากกันนะกะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาแล้วมันรุดมาเมื่อกี้ รุดแล้วนะ
เอามือจกปากกัน
อ่ะอ่ะ
กี่ปักลุ่มเลย นี่ครับน้าหนุ่ยตื่นเต้น เออได้มา นี่ครับนี่ครับ
ของแต้ครับ
น้าหนุ่ยได้แล้ว
ติดกระสังขึ้นมาติดกระสังขึ้นมา
แต่เบ็ดน้ำหมด <laughs> ของแต้ของแต้มาแล้วมันมัน
นี่บอลรอด
โอ้เกมกับเขาแล้วหรือเปล่า
มาแล้ว
โอ้มันเข้าแล้ววะตรงนี้
เออมาแล้วเห็น มาแล้วตัวที่สอง เฮ้ย กินกุ้งอะ โอ้ มาแล้วสองตัวแล้ว
อ๋อแกะ แกะแกะทาง
นะครับน้ำมด
มอดเมืองพลครับ
นั่นอาปากมัน นี่ครับน้ำมอดตัวที่สองแล้วครับ
ต้องมันในกระชังมันลดมาดูมั้ย
นี่ มันมาแน่นอนครับวันนี้ นี่ครับบรรยากาศรอบๆอากาศร้อนมากครับตอนนี้ บ่ายโมงแล้ว ตอนนี้เวลาบ่ายโมงแล้วครับ
มันก็นั่นไปแห้งว่า
ของผมนี่ต้องรอครับ ได้มาสองตัวตอน สิบเอ็ดโมงครับ ตอนนี้ก็เงียบ ป่ากินห้างนะครับ แต่ก็ยังได้ตัวอยู่
แสดงเหยื่อเขาก็ดีนี่ว่า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามผลงานผมเนาะ ถ้าจะมีมาให้
เอาละเอาละเอาละครับจระเข้ครับ
ก็รุด
เออ
ต้อง
ดีนะ
อาหมดบอกว่า มันบุกินเตียสายย้อนนะครับ สายย้อนแล้ว มันตอด
มันจนสาย
<laughs> มันน่าจะวิ่งจนสายนะครับ ของผมกี้มันก็รุดไปเห็นละ ถ้าเราปล่อยสายย้อนรุดเลยนะครับป่านี้ ผมรู้สึกเลยว่าเป็นป่านี้ให้กินนะมันเวลาเขาเยอะครับนั่นมันจะโหดเลย ป่านี้มันจะสายหัวตุ๊กติ๊กติ๊กติ๊กนักๆครับ แถวนี้ก็ นางอ่างหนองปลาไหลนะครับ ช่วงนี้ก็มีจระเข้นะครับ หน้าท่านใดไปตกผงตกปลาใกล้ ผงยงผงยากระวังนะครับ เกลือมันอยู่นะครับ ช่วงนี้ข่าวว่ามีจระเข้อยู่ บางทีก็แปลว่า มันอาจจะบ่แม่นก็ได้ฮะแต่ว่าก็ให้ระวังไว้ก่อนนะครับ มันเหมือนจระเข้นะครับ ที่เขาว่ามา จะได้ขอระมัดระวังนะครับ ผมอยู่นี่มันบ่มีก่อยงก่อหญ้านะครับ ถ้าตีลง ทานว่ายมากับหันอยู่นะครับแต่ทายหูพอแล้วถ้ามันมี <laughs> แถวนี้ <laughs> มันบ่มีนี่ <laughs> ยาคุณหมาอยู่นะครับ แถวนี้นะครับ อืม ผมว่าจะเอาตะกั่วตีหัวมันสักกำนะครับความเวทใส่หัวมัน หมา จะเดี๋ยวรอติดตามผลงานของกำนะครับเนาะ ยกเลยยกเลยวัดเลย วัดเมาเมาะวัดทำ ปุ๊บ เออเอา ใส่เหรอ โอปลาตะเพียนกับปลานิ้น
อะไรอะไรจะล้ม
ถ่ายจากปลานิ้นก็มันเบา
ล้มไหน ล้มไหนจะมัดสาย
ก็มันเบา นี่ครับนั่นนุย บอตองหยองไอ้วะ
เป็นเงี้ยก็ได้
พอดีได้ไปเปลี่ยนเหยื่อด้วยนะครับ
เป็นเยอะนั่นเลย ฟังไปตะกี้เนี่ย ว่า ดึงจะได้กับตึง
น้อยก็เดิน
เออ
ยัน
หน่อย นะครับแล้วหนุ่ย อัดอย่างเดียวอ่ะ
ตะเวียน โอ้โหเตี้ย อยู่ในน้ำ
ตัวละ
ที่ผมขอน้ำแล้ว ตะเวียน ตะเวียน
เขียนกะ เขียนกับทายอ่ะ
ปล่อยแล้ว
นี่ครับตะเพียนซา
ไปแล้วหางอยู่ที่
นี่
นี่แหละตัวแรกมันจะเป็นตะเพียนก่อนนะ
นี่ ป่าหมานนะป่าหมานนะนุ้ย มาแล้วครับป่าหมาน ในชัวป่าลูก นี่ครับป่าตัวแรกต้องหมานเสมอ
ประมาณ
เฮ้ย
ครับเอ้ย
ตัน
บตัน
หัวตัน สีสันนะครับ
พุทรานะครับพุทรานะครับบตัน
บตันครับบตันบตันป่าดึงออกไปแล้ว
มีอยู่บุหู
ตัน
นี่วืดครับมาได้ตัว
แต่เลย มันไวตัวแม่บุหูหรอ
อ่าน อ่านเพิ่งมาใหม่ครับมาได้ตั๋วแล้ว
เงินสองเงินไม่รู้
ไล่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 
แสงเงินยังแปรไปแล้วครับ
โอ้ยดีโดโด โอ้ชะโด โดโดนี่เอง โอ้
ครับครับครับ
มาแล้ว
คูดปุ๊ดแล้วกัน นั่นครับโดโดจัดการแล้วครับดวงเบ็ดปุ๊ดไปเลย อืม อู้ผางขาดคำว่าโดโดมันหายไปไหนมาเลย แต่ว่าของปีนี่ ตลอดฮะสองสามกันล่ะ
ต่างนี่นะคะ เป็ดหมันสะโด
นี่ครับ ชะโดครับ
โอ้ย
ห้าวไว้ละ
สะโดนี่ต้องเอามันเร็วๆเนาะ
<laughs>
ถ้าจ้าอะไรได้เลย
หูปีเฮานึกว่านิ้นเนี่ยมันบ่แห้งเนี่ย
เออ เพราะว่าตอนวันนั้นเนาะเนี่ยหลักมาตึงหน้าเนี่ย
ชะโดกินนะครับวันนี้
แห้งปดบุมีคนตั้งฮะ
มาแล้วครับชะโดเบ็ดปุ๊ดไปครบปุ๊ดเลยนะครับ
รอมา เออเย็นๆได้ไหม
เดี๋ยวรอพอปนินจะหูจะมาอ้ามก่อน
อ่ามาแล้ว สวิงสวิงครับสวิงไส้นี่ต้องสวิงเท่านั้นครับ
ได้ปีได้ได้ละสวิง
นักเยอะ
อ่าแล้ว ทักเหยื่อ
โอ้อะไร
ไอเพียน
เปลี่ยน
เป็นไงอยู่
ตั้งเห็นเอาไป
งาม
ได้อยู่ยินไหม
เออ โอ้ใส่งามเลยครับตะเพียน
เดี๋ยว
เอ้ย
เอา
เอาขามือ โอ้อีกาหมอขนาด
หืม
นั่นเหยื่อเลย
เก็บไปมั้งนี่ เก็บไปครับ
เมื่อคืนไหนเพี้ยนไงเนาะ นี่ครับ ได้งาม เพี้ยน บรรยากาศ ยามแล้งนะครับ เย็นเหมาะ แดดบ่มีนะครับตอนนี้กับเวลาประมาณ เข้าเวลานะ สี่โมงแล้วครับ เนี่ยสี่โมง ลมก็ มาทางขวานะครับปัดมาทางซ้าย นะครับ น้ำมอด มอดเอาไงเอาไง แลนสงสัยป่าชนสายนะครับ <laughs> ว่ายชนสาย เกิดความระแวง นี่อากาศ สบายสบายนะครับแดงนะสี่โมง เดี๋ยวจะห้าโมง เดี๋ยวผมจะกลับประมาณห้าโมงกว่าๆกับหกโมงเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะสรุปผลงานกันว่าวันนี้เขาได้ไปกี่ตัว น้ำมอดมาแล้วอันนี้ตอนแรง ตักตักตัก
ทางใดนี่
หมด นี่ครับปลานิลมาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว สองตัวแรกโดนเอาเก็บไปแล้วครับนี่ได้มันตัว อันนี้ไม่เข้ากับกันเลย วางไป อ่ะ เออ นี่ครับทั้งหมดโตปลาครับนี่ใส่ ใหญ่อยู่ครับ ประมาณห้า หัวโลครับ ใส่งามๆเลยครับบรรยากาศมันแรงนะครับมีลมเย็นสบาย นี่ครับบรรยากาศตอนมันแรงรอบๆปุ้นนะครับปุ้นจะมีหนังร้านมีไม้ของหน้าร้านของตกปลาอยู่ทางปุ้น <coughs> นี่มีเห็นมาเลยมีแพมีคนอยู่นะครับแพนี่หน้า
แล้วก็
นี่ครับนะอันได้ ป่าดูดูชะโดนะครับ ประมาณไส้โลนะครับเนาะ กี้บ่ได้ทายนะครับผมเป็นคนมือตัดได้ทายเลย
นี่ประตัน
<laughs> มาตัดนะครับน้องเขาดึงมาแล้วผมกำลังเรียนโทรศัพท์อยู่
สวบ สวบกลางอากาศ
<laughs> นี่ครับ ดึงมาแล้วมาสวบตะกร้อนะครับ มันก็นึกว่าเป็นป่า ตะกร้อ ดูครับให้ให้รู้ ว่า
งามงาม
โอเคละโอเค มันนักอีกว่ะ มาตัวละ โอ้ไปยัง นี่ครับ ตักตัว เฮ้ยนี่ป่านินโอ้โหหมานมาแรงว่ะ เนี่ย โอ้โหมาแสงทางโค้งเลยว่ะ หมาย ชี้ตัวละ น้องมด นี่ครับป่านิน นี่ครับน้องมอด ตัวที่สี่แล้วน้องมอดผมได้สองตัวอยู่เลยโอ้โดนแสงโดนแสง <laughs> แต่โดน โดนเอาเปื่อนเอาไปแล้วสองตัวนะครับนานุยแปรเอาไปแล้ว นี่ครับ ครับโอ้ผมแม่นกี้ตึงเนี่ยไปโอ้ชะโดดิ ชะโดดึงเนี่ย เดี๋ยวพอชะโด
ผิดพลาด
นี่ครับ อีโดครับมาแล้วอย่ามาปุ้งจวดเด้อ
หลอกเก็ตอ้อม
นี่ครับ
หลอกเก็ต
ชะโด นี่ครับรอยเคี้ยวรอเก็ต นี่ครับรอยเคี้ยวเห็นได้ชัดเลยผมก็นึกว่าป่านิ้นครับดึงไว้ครับ ครับพี่โดอาละวาดแล้วช่วงนี้ เอาแหมตัวแล้วหมานแต่ หมานนิ้นครับ มาแล้ว เห็นก็ หลอกออกแก๊กแก๊กแก๊กว่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับ
กลับมาจ้ะ
เออ โอ้มาแล้วมาแล้วนี่ นี่ครับ โอ้ตัวนี้เฮีย ตัวโดกอะเหมือนนิ้นไปพูดลงมาสแลดเลย โอ้รุดเอาพังแล้วโอ้เสียดาย แนวแนวโอ้ ป่าใส่งามตรงนั้นนี่ หน้านี้เสียดายแต่น้องมอดอะ พอสีหน้าคนเรือป่ารุด <laughs> ใส่หัวแล้ว
แต้มสามแล้วนี่
โอ้โหแย่เลยครับ เสียดายครับป่ารุดมาแล้วครับเนี่ยรุดไปสองสามตัวแล้วครับตอนนี้
นี่รถหนัก
รุดหลายครับแต่ก็เป็นนี่มาที่ว่าเออมีป่าเข้ามากินนะวันนี้เขากับมวยแห้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสรุปผลงานพอนะครับจะกลับแล้วครับ เบ็ดผมเก็บประมาณสามกันละน้ำมันเดี๋ยวกันหนึ่งครับ นี่ เก็บไปสองกันสามกัน หลังจะตักถึงสวิงนะครับมัน รุดเนี่ย ครับ เดี๋ยว ผมหมดเอามากันโรงงาน
โชว์ผลงาน
สึกนิดนึงนะ
ไอ้ยูได้สี่ตัวหมดวันนี้
โดนปล้น
โดนนุ้ยเอาไปเบียร์สองตัวพอดีเขาสองตัว นี่เลย
อาจจะได้สามนะเมื่อกี้นะ
เออจะสามแล้ว นี่นะครับ ถ้ารุดมือนี่แล้วจากเลยนะ นะครับผลงานวันนี้ นี่
เอานิ้นหลวง
นี่ของน้ำมอดของผม มอดได้สองตัวของสองตัวนี่น้ำมอดได้สี่ตัวนะครับเพื่อนนั่นนุยแปรไปแล้วสองตัว นี่ครับผลงานของเขาวันนี้ ที่มาทางลาดไม้ นี่ครับได้ป่านี้พ่อแม่ลูกนางฟ้าครับตัวหนึ่งเออ
คือ
เดี๋ยวจะเอาเอาคลิปมาเนาะ
เก็บไว้ก่อน
เออ
แต่นี่น่าจะมีสักสาม
สามโลวะ
นะ
ก็
น่าจะมีสักสามอยู่
สองห้า ห้า นี่ครับ เดี๋ยวให้มัน
ใส่ซึ่งได้อ่ะ
เออ
ใส่ซึ่งมันได้อะตัวนี้นะ
อันนี้ หนังฟ้าครับได้หนังฟ้าแล้ววันนี้
ตัด
นี่นะครับเขาก็กลับแล้วนะครับ ผลงานก็คือพอแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวผูกจะมาซ้ำไหม
นี่วันนี้มาเอาเยีย
ผูกผมจะมาซ้ำไหมครับ <laughs> นี่แล้วเอาสองตัวพอนะครับป่าตะพงตะเพียนก็คือ เอน้าอ่านไปแล้วนะครับน้าอ่านไป ป่าอ่านนี่ผลงานของน้าอ่านนะครับเพราะพอดีถอด นี่ผูกจะมาซ้ำกับน้าอ่านไหม นี่ครับของน้าอ่าน นี่ป่าชะโดนะครับนี่โดโดอ้าปาก กับป่าตะเพียนนะฮะ
โดโด
ได้ถอดอยู่ อ๋อโดครับโห
ว่าได้เหาะ
เคี้ยวมันสุดยอดเลยขมปัด มือโจกเข้าไปนี่เรียบร้อยเลยนะครับให้ห้องแน่นอนอะ
เจ็บยอดนะ
ไปทำกลับแล้วครับของครัว
โอ้บรรยากาศยามแลง
ที่เอาขยะน้องอยู่
นี่ครับ เออ น้ำมัน โอ้ เคี้ยว เคี้ยวแล้ว
เพราะเหรอว่า
โอ เค มอดของตัวมดแล้วมันก็ครัว
ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่เอาไป
ถังปีแล้วไปนี่กะ
อืมแล้วเนี่ยผูกมาไหม นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับอันนี้ สิ้นสุดของทริปแล้วนะครับถ้าหน้าหน้าชอบคลิปนี้นะครับขอ กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่อง Fishing Home ด้วยนะครับแต่วันนี้ผมไปแล้วครับ
อันใหม่ละ ใหญ่สุด
เอาละครับนางฟ้าเขาหาถุงมาใส่วันนี้เอาถุงกลับบ้านเอากระชังก็